สวัสดีครับผม วันนี้พบกับนายโจ๊กเกอร์คิงศูนย์ศูนย์เจ็ดอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Groot tier สองในการโซโล่ Thanos เดี่ยวๆเลยครับผม Groot รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับผม สำคัญตรงเกียร์ครับ ใส่ฟื้นฟู เดี๋ยวเรื่องอ่า option ต่างๆ เดี๋ยวเราจะพูดกันท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้เรามาหวดบอสให้ดูก่อน วันนี้เป็นวันศุกร์ตอนสี่ทุ่มนะครับผม ก็คือจะเป็นรอบของบอส Thanos Thanos หัวก็จะเท่ๆหน่อยนะครับ ทีมวันนี้ที่เราจะใช้ก็คือ Groot เป็นตัวหลักเลย Groot นี่ก็คืออ่า I am Groot เป็น leader นะครับผม บวกป้องกันกายภาพ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับว่าถึกมาก อันนี้มีประโยชน์ครับ ส่วนอีกสองตัวเนี่ย เราจะใส่ตัวที่กากปานกลางจนถึงกากมากให้ดูครับผม เพื่อที่จะให้ดูว่า Groot tier สองก็สามารถโซโล่ Thanos เดี่ยวๆได้ โดยที่ไม่ต้องเป็นผู้ช่วยใครเหมือนคลิปก่อนๆที่ผมอัดนะครับผม โดยเราจะใส่ Modok ยูนิฟอร์มอ่า Captain America เข้าไปกับ Elektra ตัวนี้นี่คือเทพสุดในเกมแล้วครับ Elektra เทพแถวล่างสุดเลยครับ ส่วนสไตรเกอร์ก็ตามนี้ครับผม เซตเดิมนะครับผม อ่ะ เรามาเริ่มคลิปกันเลยครับ
เปิดได้หน่อย ตั้งไอ้นี่ยังวะ เอ้ยปุ่มเลื่อนอะ
เดี๋ยวตั้งเล่นไปก่อน
เลื่อนไปก่อน
อย่างที่เห็นว่า Groot tier สองสามารถยิง Thanos ได้เลย ยิ่งถ้าเกิดอยู่ในวงฮิว บอกได้เลยว่า Thanos ก็ tier สองยังถึกอยู่นะครับเลือดเต็มหลอด ดูครับวิ่งไปก็ แค่พร้อมคุ้มเพื่อนตี ตัวเองก็คอยรับตีน หลอดนะครับผม ส่วนรอบแรกนะครับ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นต่อมีใครไปทางนี้มา แล้วกันครับ โดยฝีมือ เลือดไม่หมดรัวๆนะครับ เยอะล้วน แต่ถ้าหาไม่ ในเกม เอาละ ทีแล้วไปที่มาต้องหาตัวตายตัวแทนครับเอา Elektra ตัวแทน โอ้โหทีครับดอกเดียวสองดอกโอ้โหเกินครับ ไม่เห็นนะคอส ต้องเอาขึ้นมา ตีมัน ผู้เสียสละ สองหนึ่งนะครับ Thanos กลัว เจอ มือ Groot ยังเหลือตั้งหนึ่งชีวิตพี่ Groot คืนชีพตั้งหนึ่งครั้ง โอ้โหชนะใสๆครับท่านผู้ชม เอาไปเลยครับหนึ่งโล่หนึ่งกะโหลก จากในคลิปจะเห็นนะครับว่า Modok กับ Elektra มีประโยชน์มากๆนะครับผมถ้าไม่มีสองตัวนี้คงไม่ผ่านเพราะว่าคอยออกมารับตีนให้ Thanos ปล่อยอุกกาบาตใส่นะครับผม Groot ก็เลยยังยืนหยัดอยู่ได้ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอุปกรณ์สวมใส่กันครับว่า ในท้ายคลิปนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง อ่าเราจะมาเริ่มจากการดูอ่าเกียร์หนึ่งถึงสี่ก่อนนะครับผม ก็เกียร์แรกอัพเป็นโจมตีกายภาพตามส่วนเลเวลออฟแรกนะครับผมออฟอื่นก็เป็นโจมตีทั้งหมด ส่วนอันที่สองก็เหมือนกันครับผมกันกายภาพและที่เหลือก็ป้องกันทั้งหมด อันที่สามอันนี้สำคัญนะครับผม ออฟแรก อ่าเป็น เอช พี ตามส่วนเลเวลแล้วออฟสองด้วย ควรจะรีให้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ จะได้บวกเลือดเยอะๆ และที่เหลือก็เป็น เอช พี หมดเลือดจะได้เยอะครับ skill สุดท้ายอันนี้ผมยังใช้เป็นระยะเวลาการใช้ skill อยู่ จริงๆก็ควรจะรีเป็นวิ่งเร็วมากกว่า เอาไว้หนีตีนแต่เนื่องด้วย tier สองถึกขนาดนี้ก็ไม่รู้จะรีอะไรก็เลยปล่อยไว้ประมาณนั้นก่อนครับเลยไม่ได้รีอะไรส่วนเกียร์ นี่ครับฟื้นฟูสองออฟ ออฟที่สามกากช่างมันครับ เอาฟื้นฟูสองออฟก่อน จากที่เห็นนะครับผมก็คืออัตราการฟื้นฟูเนี่ย max เลยนะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกมนี้อัตราการฟื้นฟูจะ max อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ทำให้เราเด้งเลือดทีนึงก็เยอะอยู่ครับผม อย่างที่เห็นในคลิปก็คือตอนตี Thanos ก็คือว่าทีนึงจะเด้งเต็มหลอดเต็มหลอดกระจุยเลยครับ และที่ในคลิปเนี่ยเห็นว่าเด้งเลือดบ่อยๆเนี่ยก็มาจาก สองอย่างนะผมอย่างแรกก็คือ skill passive tier สอง ของ Groot ก็คือ Bloom โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกโจมตีนะครับผมใช้กับสมาชิกทั้งทีม ฟื้นฟูเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่สองก็คือ ไอ เอส โอ เซตหินนะครับผมเป็น ฉันก็ Groot เหมือนกันหรือ I am Groot นะครับผมก็ออฟเสริมจะบวกโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกโจมตีฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากในคลิปก็เลยจะเห็นว่าเด้งเลือดกระจุยกระจายนะครับ ก็จบการรีวิว Groot tier สองในเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ